ฟินอีกแล้ว เบลล่าราณี เกี่ยวก้อยกับผู้จัดการเช็คอิน ทริปนี้มีหวานใจไปด้วยนะจ้า ฟินอีกแล้วคลิปนี้หวานใจไปด้วย และเพิ่งปล่อยภาพคู่สวีทหวานฟินกันออกนอกจออวดความหวานใจไปด้วยกันยกใหญ่ ล่าสุดเมื่อวันที่นางเอกสาวเบลล่าราณีก็มีคิว เห็นลาดฟ้าไปร่วมงานชื่นชมแฟชั่นโชว์ในเดินแบบที่ลอนดอนชัน และต้องบอกเลยว่าปี 2025 ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ที่ซึ่งก็เป็นภาพที่ออกมาให้ได้เห็นกัน และที่แฟนคลับอยากรอคอยไม่ผิดหวังเลยจริงๆ เมื่อในอินสตาแกรมของพี่ลอยนั้น ผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าได้ลงคลิปน่ารักน่ารักเช็คอินที่สะพานไกรอสไวเซนที่ประเทศนิวซีแลนด์ ในฐานะเซตนี้สุดท้ายนั้นก็บอกเลยว่าเอ็นดูเนสุฟินสุดๆ เพราะว่ามีวินวินพร้อมกับเริ่มเฟรมอีกด้วยกัน ความน่ารักทำให้เลยทุกคลิปทำเอางานนี้เบลล่าราณีก็แฮปปี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วก็เห็นลาดฟ้าไปเที่ยวด้วยกันต่อด้วยมีหวานใจอย่างวินวินได้อยู่เคียงข้างอย่างใกล้ชิด